อืม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมื้อนี้พบกับผมบ่าวแม่งกับสาวปามคือเก่าครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ได้แนวมาสู่พี่น้องกินเนาะ ครับหมึกกระดองเนี่ย อันนี้เลือกเอาตัวที่มันบ่ใหญ่แรงนะครับ พอดีคำพอดีคำตัวละคำสองคำโอ้ตัวละคำก็สิใหญ่โพด <laughs> ครับมื้อนี้มีหมึกกระดอง อันนี้ลวกครับ ลวก แล้วก็มีผักหลายๆอย่างเทิงโหระพาเทิงแตงกวาเทิงผักสลัดเทิงผักชีครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับบ่าวแม่งกับสาวปามครับผมมาเด้อราดเลยบ่
อะไร
อืมน้ำจิ้มไหมพี่น้องเบิ่งราดน้ำแล้วก็เอาไปจิ้มน้ำเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อปาดมื้อนี้ไปพ้อ
อยู่ข้างล่าง
อืมพ้อปลาหมึกไข่นำเด้มื้อนี้แต่ว่า <laughs> อันนี้ อันนี้เขาคิวก่อนก็เลยเดี๋ยวนี้ก่อน มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ
ตัวใหญ่
ปาดเดี๋ยวพี่น้องอย่าอืม
หัวมันจิ้ม
ขอกัดก่อนอืม
อืม
อืมสีเหลืองหอม
ได้สิกัดได้
มองประตูเลยว่าหัน
อ๋อ อืม
กึบกึบสู่ปากดีขนาดพี่น้องนี่หนวดอ้าหนวดบอกยังยังแขนยังเด้ง
ได้อยู่บ่เหนียว
ได้สารพัดผักพี่น้อง เทิงโหระพา เทิงผักชี เทิงผักสลัด เทิงแตงกวา อืม หลุด ล้างแฮงโพด อืม
เอามาไกลไป อันนี้มันเด้บัดนี้
อืม พอยำได้แล้ว หนวดมันแซ่บ เป็นตาผัดกะเพราหนวด อันนี้มัน <laughs> ปากมันบ่ อืม ดึงออก อืม หนวดมันกรึบๆดีขนาดพี่น้อง
ข้ามฝั่ง
อืม คำละตัวเลยว่าแม่น <laughs> มันบ่เหนียวครับ มันหยำง่าย อืม
อืม
อืม อืมผักชีใบเลื่อย
เอาไปเสื่องไว้
หอมเปรย์ ปลาหมึกนอนเต็งหอมเปรย์ เอาผักออก อืมหนวดนะ ดีนะ อืม หัวจุ่มเลยพี่น้อง
อืม อืมของ
<laughs> คำตาเหลียก เจ้าน้อยก็ดีพี่น้อง ยำง่าย อืม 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 ว่าน้อยก็ซ้ำสามนิ้วนี่แหละ อืม ซ้ำของสามนิ้วนี่แหละ พอกรุบกรุบ ใส่กำลังดีเลยครับ แต่ขันใหญ่กว่านี้ย่าง ย่างหอมๆแซ่บ ตัวซ้ำนี่นี่ลวก
อันนี้บ่
อืมอืม หมดต้นหนึ่งละ อืม อ่า แสบตาครับ <laughs> ลมพัดยังเข้าตาบ่นี่ อืม อืมแถวมัน
ท่านเอาออก
<laughs> บ่ได้ออก
ให้มันมีหลีอยู่ข้างหลัง
แฮง แฮงตาตีบแฮงแสบตาบัดนี้แฮงตาหน่อยก่อนเก่า <laughs> อืม อืม อืม
<laughs> เอาตามันออกก่อน เขียวมัน โอ้ย เพิ่นบ่เอาออกเนาะ
อืมบ่ออกก่อนเนาะ อืมเลียมือแสบเลียมือเพิ่นว่า กี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ตัวที่ห้า มันหกตัวหรอของเขา หกแล้ว เออ
มันบ่เหนียวเนาะ มันกรึบๆ
อืม มันหยำง่าย มันตัวน้อยมันหย่ำง่ายพี่น้อง กินแซ่บ พอดีกิน ตัวใหญ่ก็เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่ามันสิเหนียวกว่านี้เด้ตัวใหญ่ อ้าว เหนียว ยำนึบนึบนึบ อืม <coughs>
เออ
อืม เข้าตายมั้ง <laughs> ว่าบ่ได้ปรุงในลวกซื่อๆแซ่บเลียมือเพิ่นว่า ตอนสุดท้ายสาวปามเราจัดการครับ นวด ปาด เกลี้ยงมิ้นลิ้นเลย <laughs> กิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่งได้ สิบสองตัว กะไว้ก็ถือคนละหกตัวนะครับ แต่ว่าผมได้กินหกตัวกับเจ็ดตัวสาวปามได้กินหน่วยหนึ่งเอ้ยห้าตัวกับหนวดหนึ่ง บ่แม่นผู้น้อยกว่าก็ได้ได้กินหลายกว่า <laughs> ฝากตอนพี่ฝากตอนน้องครับผม หมึกกระดองโตพอดีคำครับตัวน้อยใส่พอดีคำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลวก ลวกลวกหมึกกระดองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักผักสลัดผัก โหระพาผักชีบักแตงกวา ฝากตอนพี่ฝากตอนน้องครับผม จั่งใดก็อย่าลืมผลงานของบ่าวแมนกับสาวปามด้วยครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องสนับสนุนแหน่เด้อครับเด้อ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมสิได้หยังมาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จักเว้าอิหยังเยอะแยะ
ไม่ใช่
<laughs> เว้าวนไปวนมาอยู่
เอาน้ำมากิน